สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้อง บ่าวลด อ่า มื้อนี้บ่าวลดได้เดินทางไปจังหวัดกำแพงเพชรพี่น้อง ไปงานศพเนาะพี่น้องเนาะ งานศพอ่าของคนของของแม่คนรู้จักกันพี่น้อง อายุเพิ่นกะ แปดสิบแล้วพี่น้อง อันนี้ก็บ่าวลดก็เลยได้ถ่ายคลิปเอาบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เอามาฝากพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเนาะ บ้านงานแล้วพี่น้อง อันนี้เพิ่นพากันไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องก่อน ก่อนเข้าบ้านงานเนาะ เพราะว่าบ้านงานคนอาจจะหลายเนาะเพิ่นก็เลยขอเข้าบ้านอื่นก่อน อันนี้ก็ ทีมงานกรุงเทพพี่น้อง นี่ก็จะเป็น บ้านงานเพิ่นเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ เงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด เพราะว่าเราอาจจะมาช่วงคน เพิ่นอาจจะไปพักผ่อนกันเนาะพี่น้อง
ยายเราให้เลยนี่ ยายเราให้แล้ว มาขายของ
ฝั่งโน้นนะ เป็ดดิโอ้ รูปเป็ด รถถอย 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 หลังจากที่เราได้ส่งยายเพิ่นขึ้นสวรรค์เรียบร้อยเนาะ พวกเราก็จะได้เดินทางกลับกรุงเทพพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นวัดเนาะ วัดอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะ อำเภอพรานกระต่ายพี่น้อง วัดหยังกี้ วัด วัดชะโนดเหรอ วัดชะโนดบ่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็ทีมงานกรุงเทพเนาะ อันนี้เรากำลังจะไปเอารถพี่น้อง ให้ผู้เพิ่นท่าอยู่นี่ เดี๋ยวบ่าวลดไปเอารถกับ กับพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ ผู้เจ้าของรถเนาะ บ่าวลดก็ได้ติดรถมากับเพิ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนอันอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรพี่น้อง นี่ก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง รถเกมันพี่น้อง เต็มรถเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ บ้านหนองสโนด แม่นละบ้านหนองสโนด หลังจากนั้นเราก็จะได้ขึ้นรถพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศริมทางอีกฝั่งหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดก็ได้เบิ่ง เอ่อ คลิปจบแล้วก็อยากให้ทุกคนได้คอมเมนต์เนาะ มาบอกบ่าวลดเนาะว่าความรู้สึกของ เอ่อ พี่น้องเป็นแนวใดเนาะ ก็ บ่ได้เบิ่งคลิปจบก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป เด้อพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศเนาะ ข้าวกำลังงามพี่น้อง